สบายดีสบายดีตอนค่ำถึงเจ้าอันนี้เห็ดปวกเด้อ ข่อยกำลังสิแกงเห็ดปวกบางเนี่ยไฟป้าต้องหากระอุ่นเขาแล้ว ข่อยบ่ปาดเด้อเห็ดปวกข่อยสิใส่เป็นดอกข่อยคิดอยากกินเป็นดอก
ไปปาน
ข่อยสิต้มให้น้ำมันออกก่อนหน่อยหนึงแล้วข่อยจังสิเอาน้ำยานางใส่
ปาน
บ่บ่ปาดได้ข่อยบ่จะ
ปาน
ข่อยสิต้มแบบนี้เลยเป็น ไปใส่น้ำยานางหน่อยหนึ่งเพราะว่าในเห็ดนี่ก็มีน้ำอยู่แล้วครึ่งหนึ่ง ข่อยสิเอาว่านะ น้ำยานางกับข้าวเบื่อลงเลยอันนี้น้ำยานางกับข้าวเบื่อนะพี่น้องเด้อ แกงใส่ข้าวเบื่อนะเพราะว่าข่อยเป็นคนแบบ แกงก็คือแกงหน่อไม้เห็ดคือหน่อไม้เลย อืมขนาดยังบ่ทันได้กินก็เป็นตาแซ่บอ่ะถึงเจ้า น้ำยานางเขียว
ต้องหรือเปล่า
ๆตองเลยเนาะจึงใส่ข้าวเบื่อ
ไม่ลืม
ลืมยัง
ต้อง
บ่ได้ลืมนะเห็ดกินเองบ่ลืม
อ่ะ ผักใส่
ปลาแดกถึงเจ้า ปลาแดก
เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วไฟแห้ง ใส่ได้เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ชูรสชูรสชูรสใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่ชูรส อืม โอ้ยสดร้อนๆนะเจ้าเนาะ แกงถ้วยหนึ่งบ่ได้แกงหลาย ยังอยู่ ใส่ไปที่หลอกใส่ได้หนึ่งเนาะ เฮ้ย
อืม
เอารสให้พอดีเด้อเอาที่หลอกใส่เลย นางเอ้ยเดี๋ยวเอาไปเมียนของแม่ไปเมียนไป ไปไปไปเมียนลูกมันเป็นแนวดิ่งลูกไปเมียนไปเมียนลูกไป เอาลงลงไป ไปเมียนไปเมียนเด้อลูกเด้อ เรียนเรียนลูกไปเมียนไหม บ่อมกระยาไว้ลูก ใส่กำหนึ่งกับเจ้าโอ๊ยเนี่ย ใส่กำเดียวพอจะกินบ่หมดพอล้นยังไง คิดหมอ ไว้แกงใส่ดอกไม้ อยากแล้วแกงบอกแกงเห็ด อยากข้าวเบื่อติดหม้อ ใส่อาจิโป่มกำหนึ่ง เห็ดปวกนี่ก็ต้องแกงต้มสุกๆเลยชุมเจ้าเอ้ย ยากนะ พอเห็นข่าวเขาเบื่อเห็ดขนาดเห็ดที่เขาเคยกินเขากินก็ยังเบื่อคือเบิ่งมันเป็นย้อนหยังเลยทั้งๆที่เขาก็เคยกิน ย้อนย้อนต้มบ่สุกนี่ก็มี ค่อยว่า เป็นไปได้เด้อต้มบ่สุกก็มีอย่างมันเกิดอยู่ในน้ำ เกิดก็บ่คือสิบ่มีปัญหาในดินเนาะ คิดว่า มันเฮ็ดเบื่อแหละ อืมให้เขาเบิ่งใกล้ๆให้ กำลังสิสุกถึงเจ้าแกงแบบถ้วยใหญ่หนึ่งอะนะ
สุกว่าจะ
อ้าวสุกไว้ได้สิยากนะเฮ็ดปัวแต่ก็เบิ่งพวกไฟจ้ะฮะ อืม ก็ล้นย้อนยันเขาเบื่อติดหมอ บางคนก็แกงแบบน้ำใสๆอะนะแกงใส่แต่ ตำแต่บักเพชรใส่แต่ว่าคอยใส่ข้าวเบื่อแกงคือหน่อไม้เลยคอยเฮ็ด แต่มื้อนี้คอยสิใส่ผักสลัด ผมมีผักอีตู่นะเจ้า คอยใส่สไลด์ผักอีตู่ก็มี ตัวคนปลูกกำลังปลูกพอทำบ่ได้ไปเอาใส่บ่เลย
บ่แล้ว
ใส่ผักสไลด์ก็พอเนาะ อืม ชิมเลย ลองชิมดูได้ลองปากตายเจ้าเอ้ย อืม ลองสุกๆเลย สุกแล้วเด้สุกแล้วถึงจะเอาแป๊บเดียว แล้วไปใส่อันนั้นใบอันนั้นสไลด์ผักสไลด์ใบของเอิญ ใบมะระขี้นกเอิญนี่เด้อ แกงเห็ดต้องเป็นใส่ใบ มะระขี้นก ส้มก็บ่ได้ใส่ เพราะว่าเคยอยากกินแบบนี้
ไปอยู่ตอนกินเลย
สุกแล้วพี่น้อง ไปติดตามตอนกินกันเลย สบายดี สบายดีเด้อสบายดีตอนเย็น
แม่เรียนพี่น้อง
อื
เรียน เรียนเยอะเลยพี่น้อง
มา
สบายดีพี่น้อง
แม่
แกงเห็ดปวกเด้อ
แม่ มามาไปชีมเลยกระติดกันเลย
โดยเด้อ
มามาไปชีมเลยกระติดกันอยู่ใน ยูทูบนะ
แกงเห็ดปวกน้ำยานางเขียวๆใส่ที่โป่มน้ำกำหนึ่ง มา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 กินน้ำกัน
ไปกินน้ำกันพี่น้องเด้อ
อันนี้ขวดซี่ติบน้อยแต่เศร้านี่เพื่ออุ่นในเพิ่ม
มาบอกกินกินขี้แล้ว
เรียนไม่ตั้งให้พี่ลูกพี่นะแม่พี่ลูก
ไม่ใส่ข้าว
ใช่ค่ะว่า
เลย
มันตักเห็ดให้ลูกก็เด้อ ลูก
ฮ้อนนะลูก
ลูกกับมากได้เห็ดหนึ่ง
ตีไหมลูก
นั่งอย่าติ้งดูลูกเดี๋ยวโทรศัพท์ตกลูก
ไปเบิ่งไปเด้
โรเบิ่งก็ยาลูกอีปลาเบิ่งแล้ว
เห็นอยู่ปะ มันหมุนมือเลย มันหมุนมันหมุนบ่เห็นอหย่างเลย
นี่
แม่นบ่จ้าแม่นความลูกบ่จ้า
บ่เห็นถ้วย บ่เห็นอีหยังพร้อมเลยบ่เห็นตัง
นี่ นี่
บ่เห็นต่างพ่อพร้อม
ไม่ยังเลยนี่
เออต่างปอกบ่เห็นบ่
ไปไป
บ่เห็นต่างพ่อพร้อม อืม
ฮ้อนนะลูกฮ้อนนะ
อืม
ให้ป๊าป๊าเป่ามาก่อน
แซ่บอี ยังกินหล่อใจอยู่
อืมแม่ เอาบ่เห็นอยู่เด้ จะนำให้แน่
อืม
สบายดีนะ สบายดีนะ
มาลูกมามามา
สบายดีล่ะ
แม่จะพ่อสบายดีนะแม่
มาเกี่ยวมา
พ่อยังไม่ได้สบายดีเลย สบาย
เขาเย็นแต่เช้านะ
มาเป่าให้หน่อยนะคะ มา
หิวข้าว
เอาเข่าเลยลูก แซ่บพี่น้องแซ่บ
ชื่อกว่าลูก
เพชรเพชร เพชรพระ
ตัวบดบ่ ขวดแต่เช้า
อืมเอาเลยวะ
อืม
ฝนตกไปยัง
เอาเฮ็ด เอาเฮ็ดปวกอืมผู้ใดก็ได้กินเนาะอยู่ไสก็เกิดหมด
อืม
ลูกข่อยขี้ดื้อขี้ดื้อเจ้าเอ้ย
ลูกบ่เห็นแหละ ลูกอยู่สายกับบ่หู
ดื้อดีล่ะ เดี๋ยวนี้ใครในข่อยบ่ตี
แดะ
เมื่อกี้เขาตีอะ อืม
หนึ่งพันบาท มามาสี่พันบาท แม่ดีเด่นเรียนมันติดแม่ใส่ครีมใส่อันนี้แหละ
อืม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 
ในยูทูบนะเขาก็เขาเขา
กล้องอยู่ตกโลก
เขานี่นะเขาเขาใส่ครีมแล้วเขาก็ติดติดแต่เขาก็เอาใส่มือแหละก็เอาออกมาได้
คือแบบตา อืม แห้งเหงาแล้วจะเป็นอย่างเมื่อยแบบ อืมงานบ่เคยเมื่อยแก โอ้โหเป็นอย่างยัง เมื่อยแบบหายใจบ่อยากออก ยังเลย จังโมงแล้วเลขออกนึงนะ
มันเปิดไฟ
อืม
หวานไปเนาะ
ครับ
เขาไม่ใหญ่ขึ้นเลยแต่
ใหญ่บ่
มาแล้ว
ค่ะกล้อง
เขาฟอดเป็นแล้วมาแม่เบิ่งเขาฟอดเด้อ ไม่เป็น
อืมเอาพรโซ่ลูก ให้สอนเจ้า
เขาคู
อืม ฟ้อนลูกโอ้ยลูกข่อยฟ้อนเป็นเจ้าเวลาคนฟ้อนเป็น
เอาก่อนไปลูก
เห็นอยู่บ่
เอากินข้าวในคำหนึ่งเอา
ป้า
มา
ป้า
กินปากกาลาได้ยังจักนมจักเพียง
ไม่ใช่
กินเฮ็ด
ครบครบ เอาพักออก
อืมมาใส่จานแม่พี่พักหนึ่ง ไม่เฮียอะไรกระทิม มันเปื้อนเลยเนาะ
หมดแล้วบ่นี่ยังบ่
หมดแล้วนะ ไปเลย แกงขอแกงพอดีถ้วยหนึ่งมันจะแกงหลายมันกินบ่หมด อืม
กินอะไรไหม
อืม แต่ว่า
แบบคนละแบบ
คนใจคนมาก มันหัวนะ
เฮ็ดไปซะ
แม่มาเบิ่งให้หน่อยนะบ่บอน
เพิ่นกิน เพิ่นกินเห็ดปวกเด้ อืม
จนเอิ่มเลย
เอาลูกปีโป้เนาะ เรื่องเนาะ เลี้ยงมันบ่ซักหยังซักแต่ ยากันเห็บให้มันพอเนาะ เพราะว่าเขาบ่มักเห็บเด้ บ่ให้มันระบาด
ซักแต่มันอยู่มัน
อืม
ว่ากันยัง
มันออกตะเฮือนแล้วนะ บ่ให้มาไปเขาเอามาอีก
เอาจากมาออก แม่มันก็ออกมาได้
บ่มีดอกเห็ดมาบอก
เห็บมันอยู่ในขี้ดินเด้อเฮ้ยมันได้กินมานั่นมาแล้วได้
ตอนเราเลี้ยงเบิ่งมีเห็ด
อืม
ป้าป้าป้าสามเท่าไร
เรือมันบ่กินข้าว
เออซับหนึ่งพันบาท มาให้เรียนได้บอกกินข้าวได้มาให้เรียนกินได้จ่าย เอาบเรียนเอาบเรียนเอาบเรียนค่ะ เรียนปะ
กินข้าวยังเบิ่งครับ มาเร็ว
แกงพอดีกินจำเจ้าเอ้ยแกงหลายสิกินบ่หมด
เอาไปเอาไปทิ่มมันยังลูกนะ
เห็นแล้ว บ่ใส่ข้าว
มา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 
ใส่เห็ดปวก
นอนแม่ตาคะลูก
เอาเห็ดปวก
ทาทาแม่ตา
เขาไม่อยากกินเลย
มาเอามาเอามาเอา
กินมื้อเช้านะมักได้หลาย
เอาแค่ละ
มาไว้ ก็มาเอาเลย
บ่ได้อยากเอาเห็ด
เอาลูกอ่ะ โอ้ย ฮ้อน แกงจะผักสไลด์เก็บไปเก็บผักสไลด์มา บ่อยากบ่ขมเนาะ
อืม
อืม เลือกเป็นน้ำปลาเขาเฮ้ย ใส่ผักสไลด์ผักหลายๆหนึ่งบ่ขมใส่
มันนะคม
แนวมัน
หมามันบ่คม
เฮ้ยหมากใบมัน ขอบใจลูก
ผมอยู่
อ่ะฮะลูก อย่าเตะได้เด้อนะ
ไอ้ไม่มีผีเข้าไปนักในจับเห็นดิวะ
เอาเข่าเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเยี่ยวอันนั้นดูจำน้อยหน่อย
คำหนึ่งเอาคำหนึ่ง มาเอาเลยมาเอาเลย
มันบ่แม่น จำน้อยหน่อยบ่แม่น้อย
เอา
ตกแล้วครับ
หน่อย บ่แม่น้อยหน่อยจำน้อยหน่อยนี่จำน้อยหน่อยบ่วงจำน้อย
มามา
บ่แม่ จงกินยัง ยังน้อยน้อยยังนี่พ่อ ป้า ได้อยู่เครื่องปากแบบนี้
กินได้ไหมเฮ็ดน่ะกินได้ไหมแม่กินไหน
ปลาลาตั้งแต่ เอาตัวมันนะและกู ใจ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
ความจิตรวมใจ ความใจความใจ
อืม นี่ว่า ฮ้อนเลยสุดยอดเลย
อ่านละ
ลมบ่มีเลย
จะเอาพอมาหนึ่ง
มันบ่ได้ฮ้อนมันเอา
เอาเห็ดบวบ
เป็นโลหะมาเก้าหามีเกิดมาจากมือเลย
ทางงู ไปซื้อปอด โคกตัวข่อยไปนะบ่ได้ตืบเลยมันเป็นตาย้านนะ อืม เติบกับบ่กล้าเข้าครับ เป็นคนมาตกใครเนาะ อืมแซ่บอีหลีชมจากเอิ้นมื้อนี้ครับ
มามา
เป็นหยังบ่ได้กินดนบ่หรือหรือแกงแซ่บฮะ
มามา กินยังไงวะ เอาเท้าเข้าไปล่ะ
กินไหมลูก
อิ่มเลยเด้
กินละกินแล้วไม่กินได้อีโป่มก็จิรอ
และ อย่างที่ละ
แกงใส่จี้โป่ม
อย่างที่สาม อย่างที่สี่ มามาจากเห็ดมันเห็ดเป็นยังไง
อืม นั่นล่ะ
มันเป็นยังไง
รวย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 แปะ
มาหน่อยมา เลย มามา
อืมอืม ไงเป็นหรอกอืม
ไม่เรียนมันจะมี เรียนมาก
อืม
เงินไหนเด้เงินมา
คือลูก พวกข่อยอิ่มนะ ฝากติดตามช่องทิปน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องข่อยเนี่ยเด้อทุกเจ้าเด้อ
ไม่
ขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามช่องทิปน้อยร้อยลีลาฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยเฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนเด้อนอนหลับฝันดีถือลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อถือเลขลาวเด้อบ๊ายบาย
อ่า